โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปครับ ก็รบกวนฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับผมด้วยนะครับ
โอเคผมก็สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะผมพบกับผม Beemgaming Chanel นะ วันนี้นะผมก็จะมาแจก mod ในเกม Gta San กันเช่นเคยผมมาโอเคนะ mod ที่จะมาแจกวันนี้ก็เป็น mod เอ่อเกี่ยวกับตำรวจบุกค้นฐานทัพของแก๊งเขียวผมโอเคนะ นี่เลยนี่ จะเป็นยังไงค่อยติดตามกันในเกมก็แล้วกันนะผมโอเคนะ ก่อนอื่นเลยเมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วนะเราก็จะได้นี่มาเลยผมนะตำรวจบุกค้น Gta San โอเค ให้คุณผู้ชมทำการแตกไฟล์ไปเลยโอเคขนาดไฟล์ก็ไม่ถึงหนึ่งเมกนะผมโอเคนะ ประมาณนี้ให้คุณผู้ชมแตกไฟล์ไปโอเค เมื่อเราแตกไฟล์เสร็จนะผมแล้วก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะสองไฟล์เนี่ยก็คือไฟล์ตัว library เนี่ยโอเคแล้วก็กับ police นะผมโอเคนะสองไฟล์โอเคส่วนไฟล์นี้ก็น่าจะลบออกได้ผมน่าจะไม่มีปัญหาอะไรโอเคนะ น่าจะเป็นเครดิตผู้สร้างหรือเปล่าโอเคไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคเรามาจัดการไฟล์นี้เลยโอเคไฟล์ตำรวจเนี่ยโอเคกดเข้าไปเลยครับผมพอเรากดเข้ามานะแล้วก็จะเจอไฟล์ com Rockstar Game นะผมโอเคนะให้คุณผู้ชมกดตัดไปเลยนะผมโอเคกดตัดไปโอเคกดตัดไปเลย จากนั้นนะเราไปที่ตัวเครื่องนะผมโอเคนะ แล้วเราก็ไปที่ Android โอเคแล้วก็ Data โอเคนะ ประมาณนี้ให้คุณผู้ชมทำการวางไปเลยผมโอเคนะ วางไปเลยโอเค ก็ประมาณนี้นะผมโอเคนะสำหรับ mod ตำรวจบุคคล ฐานทัพนะผมโอเค ชื่ออ่านโคตรยากโอเคนะก็ประมาณนี้แหละโอเค เราไปดูกันในเกมก็แล้วกันไปชมกันเลยว่า mod ตำรวจบุคคลนี่จะเป็นแบบไหนโอเคไปชมกันเลย
เอาละครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะ ก่อนอื่นเลยออกจากบ้านไปก่อนปาไปดู mod ของเรากัน โอเค ออกจากบ้านไป เฮ้ยบรรยากาศอันแสนสดใส <laughs> ว่าแต่ทำไมมีตำรวจเต็มหน้าบ้านกูเลยเนี่ยโห แล้วดูคุณผู้ชม ดูชาวแก๊งมันโดนจับ เฮ้ยยืนนิ่งๆอ่าถ้าไม่อยากโดนยิง ดูคุณผู้ชม มันไปโดนข้อหาอะไรมาวะเนี่ยโห แล้วก็ดูสภาพตำรวจเต็มหน้าบ้านผมเลยคุณผู้ชมดูดิ แม่ แต่ละนายยืนเฝ้าเรียงถือปืนเต็มเลยครับผมดูนี่ โอ้โห สภาพ และมีการล้อมรั้วด้วยนะ <laughs> นี่มันฐานทัพของแก๊งเขียวนี่หว่า <laughs> ไม่ไม่รู้ว่าแก๊งเขียวไปโดนอะไรมานะ คุณผู้ชมดูดิ โดนยกมือขึ้นหลังชิดกำแพง <laughs> ทำไป อันนี้น่าจะเป็นฐานทัพ โอ้โห แล้วดูคุณผู้ชมดูถุงเงินดิ <laughs> ไปปล้นมาหรือเปล่าเนี่ยชาวแก๊งกูถึงโดนจับขนาดนี้ แล้วนี่ก็เป็นเอ่อหน่วยตำรวจคุยกันนะผมอ่ะเป็นไงบ้างเช้านี้เกิดอะไรขึ้นบ้างโอ้โหดูสภาพ ดูฐานทัพของแก๊งเขียวแหมไม่ธรรมดาจริงๆดูดูสภาพปืน เอ็ม สิบหก โอ้โหเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ เออคุณตำรวจกำลัง ดูอยู่ว่าหลักฐานเป็นยังไงบ้างโอ้โหสภาพแหมชาวแก๊งเขียวนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ สร้างแก๊งฐานทัพใหญ่จนโดนตำรวจจับ แล้วดูนี่คุณผู้ชมเฮ้ยออกมานะเว้ยแง่ไม่งั้นกูถีบประตูแน่ประตูมึงจะเมื่อไหร่จะพังเนี่ย <laughs> ทำไปอันนี้บ้านสวีทหรือเปล่าแม่งทำไมโดนเล่นงานวะเนี่ยดูดูดู คุณผู้ชมดูตำรวจแม่ง ถีบประตูจะจะพังประตูเข้าไปเฮ้ยออกมานะเว้ยนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ <laughs> ทำไปโอเคนะสำหรับเออ mod ตำรวจบุกฐานทัพของแก๊งเขียวก็ประมาณนี้ผมโอเคนะก็โหดูสภาพเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาต เสก jetpack ขึ้นบินชมหน่อยก็แล้วกันว่าฐานทัพมันจะใหญ่ขนาดไหนแหม ฐานทัพใหญ่เกินสงสัยไม่ได้จ่าย ค่าส่วยแล้วผมแหมโดนตำรวจเรียก แล้วดูข้างหลังดูดูคุณผู้ชมแม่ โดนกันเป็นแถบๆเลยแก๊งเขียวกูเนี่ยโอ้โหสภาพ เฮ้ยอยู่นิ่งๆนะเว้ยถ้าไม่อยากโดนยิงแหมสภาพพวกนึงนี่ติดคุกหัวโตแน่นอน <laughs> ทำไปโอ้โหอันนี้ก็น่าจะเป็นคลังของโอ้โหน่าจะตำรวจน่าจะเออบุกจับยาเสพติดนะผมโอเคดูนี่คุณผู้ชม นี่พวกยาบ้ายาไอเต็มไปหมดเลยดูดูดูสภาพ อะไรวะเนี่ยของกลางเต็มไปหมดเลยคุณตำรวจแน่ ทำไปโอเคนะสำหรับ mod ตำรวจบุคคลของฐานทัพแก๊งเขียวก็มีประมาณนี้ผมโอเคก็ เอาไว้เล่นแก้ขำๆกันนะเออเพิ่มสีสันในเกมเข้ามาก็ประมาณนี้ผมโอเคนะเออปกติแล้ว หน้าบ้าน ซี เจ นี่จะโล่งโจ้งเลยนะไม่มีอะไรตอนนี้ก็ได้ลง mod ฐานทัพของ ซี เจ มาด้วยผมโอเคนะฐานทัพของแก๊งเขียวดิไม่ใช่ฐานทัพของ ซี เจ โอเคก็มีประมาณนี้แหละเออ mod ก็ไม่มีอะไรมากครับผมโอเคก็เอามาเพิ่มสีสันของในเกมมาให้ดูน่าเล่นขึ้น <laughs> แล้วดูสภาพโคตรสงสารแก๊งเขียวแม่ง โดนตำรวจจับไอ้ชิบหาย <laughs> ทำไปโอเคนะสำหรับ mod เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย ซี เจ แม่งโคตรห้าวยืนเยี่ยวโชว์เลยไม่กลัวตำรวจเลยเหรอ ซี เจ โอเคครับผมสำหรับ mod นี้ก็มีประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรมากนะเออโอเคก็เอามาแจกกันเล่น โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมโอเคนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด sub แล้วก็กดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะสำหรับวันนี้ ซี เจ และผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายชิเกตจุ๊บ bye ครับ bye